เออ นี่รถหนักนะครับรถหนัก รถบรรทุกหนักน่าจะเป็นพวกส้ม ต้องค่อยๆนะครับ ของสวยแล้วก็วิวสวยด้วยทิวทัศน์แบบมีทะเลหมอกด้วยนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่เขตอำเภอแม่แตงนะครับจังหวัดเชียงใหม่แล้วครับเนาะ ครับผม ของตัวนี้สวยมาก โนนามะสวัสดีครับ สวัสดีผม ครับผม คุณลติยาคุณอะไรเนี่ยออปเปอร์ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ คุณไพ่สวัสดีครับสาธุครับหลวงตาผ่านตรงนี้ไหมครับผ่านครับตรงนี้หลวงตาท่านผ่านตรงนี้นะครับเนาะ สวัสดีทุกท่านครับนี่ผ่านนะฮะ อย่ามองผมเด้อผมกลัวหลุดโค้งนะ <laughs> อุ่นไหมบ่าวเทียนคุณอ้นกลมอุ่นไหมวันนี้ก็โอเคอุ่นนะครับอุ่นครับสวัสดีครับ เออสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะ เอ้ย
ลงไปแล้วใช่ไหม
ใจลงไปแล้วไม่มีมันไม่มีถ้าโอ้ยถ้ามีผมไม่ไม่ขึ้นมาหรอกเนี่ยวิวมันสวย อ่าเดี๋ยวเบอร์นะครับอันนี้ โค้งสวยนะครับโค้งสวย
พักตรงไหนอ่ะ
ฮะ
เราไปพักตรงไหน
พักไหนพักเที่ยง
ไม่พักเย็นเลย
พักเย็นไม่รู้นะ ตอมตรงไม่รู้เลยต้องถามทางสุยานะครับ สวัสดีครับวันนี้ บ่าวถินพาไปเที่ยวนมัสการนะครับ วัดพระธาตุดอยตุงนะครับ ของจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ก็ลงเขาทางโอ้โห ดูนะครับ
เป็นพระธาตุประจำ เมืองจังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงรายเนาะพระธาตุ
อืมสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์
พระธาตุดอยตุงนะครับเป็นพระธาตุของจังประจำจังหวัดนะครับ ของจังหวัดเชียงรายนะครับอยู่ในเขตอำเภออะไรเนี่ย
คนมาก็ต้องมา อำเภอพิสาอำเภอ
อำเภอแม่สายไหม่
แม สาย
อำเภอแม่สายนะครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่วัดพระธาตุดอยตุงนะครับโอ้
อืมถึงแล้ว
ถึงแล้วครับถึงแล้วนะ
ถึงแล้ว
อ่าถึงแล้ว
นี่เป็นวัดอยู่
โอ้อันนี้เมื่อกี้วัดนะครับเนาะ ไปอันนี้ไปพระธาตุนะครับทางขึ้นไปพระธาตุดอยตุงทางโค้งขับช้าๆนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวพระธาตุตรงหนึ่งกิโลนะ
ทีนี้อยากจะเดินขึ้นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยตรงนี้
อ่า อ่าโอ้ ธาตุดอยตุงนะครับ
โอ้ได้ให้ลูกขับนั่น
ทางโค้งมันแรงต้องให้สัญญาณนะครับ เดี๋ยวพวกลงมาแบบวูบเลยเพราะทางมันแคบมากครับต้อง ถึงแล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยเนาะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่สิบเก้าเดือน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกโอ้ยเสื้อทำไมสวยจังเนาะ
โอ้พ่อ
โอ้โหนี่ ดูนะครับรถขึ้นโอ้โห รถเบาหินไม่สามารถขึ้นได้นะแบบนี้เนี่ย
ต้องเริ่มเกียร์หนึ่งขึ้นได้อยู่แต่ถ้ามาเปลี่ยนเกียร์กลางทางนี่หมด
เออ
ถอยเลย
สิทธิ์ละ
หมดสิทธิ์เลย
ถอยทุกคันละหมดสิทธิ์
อ่า
แล้วก็หมดสิทธิ์ขึ้นเลย
อืม ถ้าใครรู้เปลี่ยนเกียร์หนึ่งตั้งแต่นู่นมาได้หมด
อ่าต้องรู้จังหวะต้องรู้จังหวะ
รถเก่าก็ได้รู้จังหวะอ่า
อ่ามามาเปลี่ยนกลางทางได้หมดสิทธิ์
เออเสร็จหมดสิทธิ์ทุกคันผมเคยมาเป็น
ถอยถอยทุกคัน
ผมมาเป็นอพปรนี่นานแล้ว
เออ
ตลอดจะรู้เลย
คุณคุณพุทธมาเป็นอปพลอยู่นี่หลายปีเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่ารู้เลยเพราะคุณพุทธต้องให้คำแนะนำ
ต้องให้คำแนะนำเขาว่าต้องเปลี่ยนเกียร์ก่อนถ้าเทศกาลนะ
อ่า อ่า
ถ้าเราเจอรถสวนลงมาเสร็จเรียบร้อยเลย
อ่า โอเคถึงที่ฐานที่จอดรถนะครับเนาะธาตุดอยตุง ครับถึงแล้วนะครับธาตุดอยตุงนะครับนะ ตำบลห้วยไค้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นพระธาตุ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงรายนะครับ ป้าโถ สุดยอดดีๆ เออ ป้า โอ้โห เอ้า ในโค้งนี่สุดยอดนะครับนะ โอ้ วันแรกก็หลวงตาแบบ สุดยอดเลยครับ ทั้งโค้งทั้ง ทั้งโค้งทั้งสูงเลย เดี๋ยวไปข้างหน้านะครับเนาะไปกราบไปดักรอข้างหน้าเลยครับผม สุดยอดเลยครับ เขาแบบ หลายโค้งนะครับหลายโนนแล้ว เอาไว้เลยครับไปฝั่งโน้นเลยครับ นั่นเลยเนาะจ้าโอเคนั่งลงเลยครับ นั่งลงเลย เอายกขึ้นไปเคนถวายเลยนะครับเนาะ สาธุครับ
วางไว้เลย
โอ้ย
ไม่มีนะ ระวังรถนะ
สุดยอด โอ้ยาวเลย โค้งยาวเลย
ที่เรามีไว้
ฮะใช่ใช่ใช่ก่อนที่เขาจะขึ้นไป เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันอีกไกลขนาดไหน
พูดวิ่งไปละ
เออ
สุดยอด
เออ ในตำรวจแข็งแรงอยู่
ดูหุ่นคน เมื่อยันเป็น หาผู้กังมาทำกับคืนเมื่อยจะเข้ามา จะเขาไม่ได้กินหม้อมาหลายทีแล้ว ครับ ครับผม วิ่งก็ควรจะเลยครับ
เขา ยาวมากครับผม เขานี้โอ้ เป็นกิโลเลย โอ้อยู่ นั่ง สาธุ ครับก็หลวงตาท่านก็จะริกธุดงค์ไปทางอำเภอนาแห้วนะครับเนาะ หลวงตาท่านออก จากอำเภอน้ำปาดนะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอนาแห้วตอนนี้ก็อยู่บนเขานะครับ ก็นะ
แม่อย่าลัดโค้งอย่าลัดโค้ง
อย่าอย่าอย่าโกงอย่าโกงอย่าโกงเส้นวะ คุณแม่อย่าโกงเส้น ครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่ในช่องบ่าวถินคนภูไทย
นิมนต์จิบน้ำไปหน่อยผม เนาะเนี่ยออกไล่แล้วได้ได้รอบพอดี จิบจังน้อยจิบจังน้อยจิบจังน้อยจะไปต่อ
ไม่ได้ทันที เนี่ย นิมนต์ข้ามได้บ่
ฮะจิบเอาจิบเอา ก็ได้กินหลายจิบเอา ขอจะมูแหงหลาย
เออพอจิบมันนะปู กระดม
อิดโฮมนาก็ได้อิดโค้งหนูลูกไป
ระวังรถเนอะอย่าแม่ แม่แม่รถรถอย่ามา
เอ็ดเอาห้องหน้านะเอ็ด
มกมกมกโค้ง อันนี้ถวายไหมครับยกยกขึ้นเลยเด้อยกยกขึ้นเลยลูก
ตรงเลยนะครับตรงเลยนะครับ
ติดลบครับลูก
อ่ายกยกพร้อมกันแล้วลูก
อ่ายกกันเลยยกกันเลยอ่า
ยกยกขึ้นเลย
อ่าครับผม
อ่าสา
ใช่ใช่ ให้ หมวดนั่นไหนรถคันขาวอ่ะอ๋อผู้หมวดต้อยครับที่ติดกับรถมา อันนั้นเก็บขึ้นเก็บขึ้นมาอ่า
สาธุครับ
เอานมให้เด็กเลยนะ
โค้งสุดยอดเลย อันนี้เราก็แก้กับเทนตะโค้งแล้วมัน
ใช่ผมเลย มะขามป้อมบอก
ครับ นี่ก็เป็นวันแรกนะครับ ของการจาริกธุดงค์นะครับ หลังจาก นอน รักษาพักตัว รักษาตัวอยู่ที่ โรงพยาบาลน้ำปาดอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นวันแรกนะครับ ที่ หลังจากหลวงตา นอนรักษาพักตารักษาตัวนะครับเนาะ นี่ก็เป็นช่วงบ่ายของวันที่สิบสี่นะครับเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนะหลวงตา เริ่มจาริกธุดงค์จากโรงพยาบาลน้ำป่านะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอนาแห้วนะครับนะ ตอนนี้ก็ จาริกธุดงค์มาประมาณสักสิบ กิโลเศษๆนะครับเนาะ เพราะว่าออกสายนะครับเมื่อเช้าเกือบเที่ยงนะครับออกมาประมาณสักสิบโมงนะครับเนาะ ออกจากโรงพยาบาลมาก็ประมาณสิบโมง ตอนนี้ลงเขานะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงสารพัดนะครับเนาะ หลังจาก ออกมาก็เจอแบบ เส้นทางที่ โหด พอๆกับทางแม่ฮ่องสอนเลยนะครับเนาะ ทั้งขึ้นเขาลงเขานะครับ พอๆกับทางจังหวัดน่านนะครับนะ จากอำเภอนาหมื่นมาจังหวัดน่านนะครับพอๆกันเลยครับ ครับผม ต้องให้หลวงตาท่านเดินแบบ ค่อยๆเดิน เอาไหวไหมเออ โอเค อ่า เป็นขาลงที่เขาที่ชันนะครับเนาะ ทางลงที่ชันนะครับเนาะ
เออยกเลยนะครับยกไปเลยนั่งตรงๆเลย
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุครับ
ยกขึ้นเลยเนาะนั่นผ่านนะยกขึ้นเลยครับ
วันนี้หลวงตา ท่านมาถึงฝายหลวง
ยกขึ้นเลย
ประชารัฐนะครับ
ยกขึ้นเลยนะ
อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ท่านี้ ไม่ถวายเนาะ
ครับนั่งตรงๆนะครับเนาะไม่ต้องก้มนะครับเนาะ
นั่งตรงๆเลยนะครับนั่งตรงๆนะครับเพราะว่าหลวงตาท่านปวดหลังนะครับ
พอถ้าก้มหลวงตาท่านก้มจ้ะ นั่งตรงๆเนาะจ้ะโอ้ยรอจนหลับเลยเนาะ <laughs> ตัวเล็กหลับเลย
พวงมาลัยเก็บไว้บูชานะครับ
รอ
รอรับบุญรอรับบุญเนาะรอรับบุญเนาะ
ไม่ต้องก้มนะครับนั่งตรงๆครับผม ครับสาธุ เออเนาะ ครับ
เออเนี่ยครับ สบาย
ไป
ในมีน้ำก็สบาย
ไปเฮ็ดห้วยปิงเหรอ น้ำเป็นห้วยปิงเหรอ <laughs> ฮะ มาเขาก็ไปกั้นไว้อยู่คนแหละมาสเราเหนือคนแหละ
อ่า
นี่มันลงจะเข้า
นี่นี่ไหลออกมาตลอด
มันลงจะเข้าเด้
นี่ขนาดนี่ นี่หน้าหน้านี้หน้าแรงยังมีอยู่ แรงที่สุดแล้ว ยังมีเหลือเยอะอยู่
สาธุครับผม แถวนี้เขาปลูกหลายนะ ปลูกส่ง
อ๋อครอบครัวสิก็ได้
อืมหอม หอม ครับ ทำน้ำพริก
เป็น
ครับ
เป็นเป็นสินค้าส่งออกเลย อำเภอน้ำปาดเนี่ย
อีก น้ำปาดนี่เนาะ
อ๋อ
ครับเป็นสินค้าส่งออก
มะม่วงหิมพานต์
ครับ
แม่น
ปลูกเยอะครับผม อำเภอน้ำปาดเนี่ย อันนี้
ขายดีด้วยนะ ครับ
ครับปู่แพงมาเลยปู่
ขับไปเออนั่นดู ลายเสือ
นะครับปู่
เหมือนถั่วลายเสือ
ถั่ว ถั่วลายเสือ
อ๋อครับผมแม่นอยู่ทางอันจังหวัดตากเนาะปู่เนาะ ถั่วไรเสือแถวจังหวัดตากแถวแม่ฮ่องสอนบักหลายนะกะ
มันเป็นพืชใช้น้ำน้อยไง
อ๋อ
ใช้น้ำแต่ปลูกแค่นั้นพอ พอปลูกเสร็จ
ครับผม ปล่อยเลย
ปล่อยเลย น้ำฝนอย่างเดียว
เออ ถั่วไรเสือนะ
อ่าเหมือนกันเลย
อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ
อ่านะปลูกตามนี้นะ
เออ
ดูแลแค่ไม่กี่เดือนแหละที่ปลูกมา
ครับ เออ
ดูแล้วก็ปล่อยแล้วนี่ได้กินแล้วนี่ได้ขายแล้ว
เออไม่เหมือนทุเรียนเนาะทุเรียนนั้นใช้น้ำตลอด
โอ้ใช้น้ำเลยครับ
<laughs> ผมไปเห็นอยู่แถวไอ้เนี่ยแถว
เนี่ยมัน
ไอ้รับแลนะอุตรดิตถ์อ่ะ ต่อสปริงเกอร์ขึ้นอยู่นะยันยอดเลยนะ
เดือนนี้
ข้างหน้า
ไป
พันมาด้วยนะ มาข้างหน้าเราพันมันมาด้วย
ครับผม
ใส่แถวภาคอีสานเนี่ย
อันนี้ก็
ไอ้คืออะไรนะอำเภออะไรเสือ
อำเภออะไร
อำเภออะไร
ถั่วลายเสือ
อะไรเสือเยอะ
เดือถึงห้วยเดือนะครับ
มันจะมีไหลมานิด
แต่น้ำถ้าจะเย็นดีเนาะ อันนี้คือน้ำผุดออกจากบ่อ อันนี้ก็ถึงห้วยเดือนะครับถึงบ้านห้วยเดือ ครับเขตอำเภอน้ำปาดอยู่ครับเนาะอยู่ในเขตอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ครับเนาะ อันนี้เส้นนี้ไปถึงอำเภอบ้านโคกนะครับเนาะ จะแยกไปอำเภอบ้านโคกไป
ๆยังไม่ถึงครับ ครับ
อำเภอ
เนี่ยข้างหน้า
นาแห้ว วันนี้หลวงตาท่านเดินมา ไปเรื่อยที่ลงมาประมาณสิบ กิโลแล้วนะ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ สาธุ